เอาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาที่งาน ผ้าป่านะครับ อยู่ที่ วัดเขามโนรานะฮะจังหวัดอุทัยธานีนะฮะก็มางานผ้าป่านะเดี๋ยวก็ จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ รถแห่แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขออภัยด้วยว่าไม่ได้เอาไม้ไม้จับกล้องมานะครับ ก็ลืมจริงๆวันนี้ นะครับ เอาครับเพื่อนวันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ รถแห่ยังไม่มาเลย
เรามากันต่อช่วงนี้กับสระบุรีนะครับช่วงนี้ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีมีหน้าใครมาถึงสามเชิญวันเกิดที่ไหนเมื่อไรจะรำเพื่อใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี จ้า พวกเลยเขาใส่เสื้อแดงน้องแซมเขาใส่เสื้อลายเสื้อให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำดูสีแล้วก็ถูกรูปเรียว ใจเดียวไม่น่าเสียมาคอยผู้ เอามารำหน่อยสิ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ โอ้ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี เฮ้ยฮัชชา ยังอยู่กับระบบแล้วกันช่วงนี้วัยรุ่นรอสักครู่สักครู่แล้วกันนะจ๊ะ แม่ครัวแม่ครัว แม่ครัวคนดีวันนี้จะแกงอะไร หลายอย่างจ้า บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย แกงมากกว่า พี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยกับน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวชายอย่าหาว่า พี่แสบกัน บ้านอยู่ไร่กันมองเห็นทุกวันทุกปี ในขั้วนนนั้นมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีมาตั้งเกือบปีแล้วนะ หนึ่งในน้อยน้องก็ลอย กะลิบ ของเข้ากันเราร่วมกันมีคนความฝันอยู่แก่
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรัก จนถูกละเวียนเทียนร่วมกัน อาทิตย์จะรักมา ที่รู้ ที่มีละของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามมองว่าสวยคำชม น้องอายละหน้าแดงนั่งกอง หลบสายตาโคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาละสีหน้าไม่พอง มาสัญญา เป็นสัญญา ของดอกไม้และลืมดอกฟักทอง นางฟ้าจ๋านางฟ้าจ๋าใช้เอวให้เป็นประโยชน์ ยานเป็นมือคีย์เบสเลย มือกอดมือกอดมือคีย์เบส เอาพร้อม คิดถึงปีตาปีสองจะได้คิดถึงปีนี้ต้องอยู่ข้างบ้านอวดพี่ชาย
มีเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
เสียปะโพ
<laughs>
มาแล้วโอ้โห โอ้ย คิดถึงปากโพบอกกับปากโพไม่อยู่บางไทรก็กับปากโพ อายุบางซื้อจะกับปากโพไม่อยู่บางซ้อนจะกับปากโพ อายุบางนาก็กับปากโพไม่อยู่บางมดก็จะกับปากโพ อายุบางอ้อจะกับปากโพไม่อยู่บ
เธอเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอใกล้กว่าฉันดังดินกับฟ้าดังหงกับกาไม่เคียงคู่ปูน โอ้ยหา หา หาใจบ่ได้ดอก โอ้ โอ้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 ฉันเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสดเธอเอาหน้าดมแต่ฉันเป็นคนหน้าดำเธอมีเงินทองเธอจองที่มีราคาเธอชอบซื้อหน้าแต่ฉันชอบรองจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งานของเลวไม่มีงานทำ โอ้ยหา
เมื่อ
ฉันนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนเพื่อนโดนเธอเป็นชาวโรงที่งามสุดเด่นดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอใกล้กว่าฉันดังนินกับมาดังหงกับกาไม่เคียงคู่บอย โอ้ยหา หา หา บ่ได้ดอก เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสดเธอขาวหน้าดำแต่ฉันเป็นคนหน้าดำเธอมีเงินทองเธอจองที่มีราคาเธอชอบซื้อหน้าแต่ฉันชอบรองจำนำเธอเป็นคนดี ใจผมเป็นของเป็นฝันละ ช่วยน้ำไปและบอกหัวใจทุกคืนทุกวันละ
งานบุญกฐินนะครับวันนี้ งานก็จะทุกข์นิดนึงเพราะว่าขาจับกล้องไม่ได้เอามานะครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ไปหาแนวกิน ท้องฟ้าก็จะใสบ่มีฝนรินไอออกหากินท้องถิ่นบ้านนาก็หาออกมา เอามาตามหา กันสักเพลง สู้นันหูแงแต่ละแต่แต่ละแต่แต่ละแต่สู้นันหูแงแต่ละแต่แต่ละแต่แต่ละแต่สู้นันหูแง หูแงหูบักใหญ่ น้ำหวยที่โกโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นหวยที่โกโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นหวยที่โก หวยโก หวย กุจีหวยกุจีหวยกุจีน้อยนี่เขาว่าเลยไฟให้พวกเขาช่วยกันตั้งใจออกไปให้แนวกินแล้ว
หาลอทงไปละทงไปหาละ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 ทงไปหาละทง มามาเด้อมาหาแล้วกินแลกกันแม่